ของพี่วันเอาสาธุ
ครับผมโหรับเยอะมากเลย
นี่นี่ของพี่วันให้พ่อพูดหน่อยพี่วันนี่ลูกศิษย์ผม
โอ้โห
ครับก็ขอบคุณพระคุณคุณแม่วันมากๆครับผมนะครับก็ขอให้ร่ำให้รวยครับผมคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับผม
นี่รวยเป็นพันล้าน เอาไว้ใกล้อ่ะ อ่า
ครับเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเหมือนชื่อน้องเพชรกันแล้วกันครับผมเพชรพันล้านขอบคุณมากครับ
วันนี้เราจะให้พ่อต้อยอ๋อ
อ่า
ขอบคุณครับผม
เราจะให้พ่อต้อยเต้นให้ดูนะฮะเขาบอกว่า
พี่ชอบแทรกดิ
ฮะเขาบอกว่าห้ามห้ามช้างเต้นแต่ว่าให้ให้คนเต้นได้ครับว่า
ของพี่วันเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาแลกใช่ไหม อ่านี่ของพี่วันจ้าพ่อห้าร้อย
ครับผม
อ้าวเต้นได้แล้ว
ครับผม
สาธุ
ช้างเต้นไม่ได้ครับมาอยู่ที่นี่เนาะ
ขอให้ให้ให้พ่อต้อยเต้นแทนครับผม
อ่า โอ้เต้นไปไม่ได้เลย
อ่า นี่นะเรียบร้อย
ขอบคุณมากครับผมเต้นไม่ได้เต้นไม่ได้โชว์สเต็ปอะไรไม่ได้อยู่เฉยๆเพชรมายืนอย่างนี้แหละ
นี่นะสิบตะกร้า
เดินไปเดินมาเ
เออเนี่ย
พ่ออวยพรสาธุ
ดี๋ยวป้อนให้
ช้างเต้นไม่ได้แต่คนเต้นได้เนาะ
ครับสาธุสาธุนะครับขอบคุณ
ให้
เดี๋ยวที่อย่าเพิ่งแทรกเขาดูอยู่
ครับผม
เอฟ ซี เนี่ยจ่ายตังค์เดี๋ยวไปซื้อมะเขือเทศเลย นมด้วยกล้วยด้วยอ่ะห้าร้อยนะเอานมด้วยกล้วยด้วยนะพ่อนะ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่า อันนี้ของลูกสาวผมน้องขวัญเรือน
โอ
ครับขอน้อง้ขันเรือนก็ขอให้น้องคนเรือนเรียนที่เก่งนะครับ
ให้พ่ออวยพรให้น้องขวัญเรือน คร
โตัขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจ้าคนนายคนขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
บ จ้า อ่าอันนี้ห้าสิบบาทของพี่แมม
ขอบคุณครับ
อันนี้ของพี่แมมอยู่บาหลีอ่ะพ่อทอนผมมาห้าสิบบาทนี่นะของพี่แมม ของพี่แมม
ครับขอทอนให้นะครับผม
จ้า นี่นะพี่แมมเรียบร้อยนะ
ครับขอบคุณแม่แมมอยู่ไหนครับอยู่เกาหลีหรือไหน
อ่า อยู่บาหลีครับบาหลี
อยู่บาหลีขอบคุณครับขอให้ร่ำรวยครับอยู่บาหลีก็ขอให้มีเงินมีทองเยอะๆครับผมเศรษฐีร้อย
จ้า
ตรงนั้นแหละครับ
ล้านพันล้านขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ติด
อ่าสาธ
อ๋อเอาหมดแล้วเนาะ
ุ
สาธุ
หมดแล้ว
หมดแล้วยังหมดมีอีกไหมครับ
หมดแล้วเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอีกเรื่อยๆพ่อพักก่อนเดี๋ยวผมเรียก
มีไหมครับ
พ่อป้อนให้เขาอยากให้ดูป้อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับไปเลยครับ
ถ้ามันเหลือพ่อก็สต็อกไว้นะไม่เป็นไร
ครับอ่ะ เพชรเพชรอ่ะ
มากินเลย
คนทาน
อ่ะเพชรเดี๋ยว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 ให้เพชรรับรับรับก่อนรับรางวัลก่อนอ่ะรับแต่อ่ะ
เออมีรับรางวัลด้วยโอ้รับแบงค์ห้าร้อยพี่วันด้วย
รับก่อนรับก่อนอ่ะ อ่ะรับก่อนรับก่อนเออเอาครับ
ครับสวัสดีครับสวยๆเลย อันนี้เลย
ครับ
อ่ะอ่ะ
ให้คืนแล้วครับนั่น ให้คืนแล้วนะ
อ่ะอ่ะขอบคุณครับ
ส่งขึ้นมา
เดี๋ยวให้เพชรรับแทน
จ้าให้เพชรรับแทนโอ
จากคนรับใช้จากแม่อ่ะขอบคุณครับเอาอ่ะ
้ น่ารักว่ะ มันมันย้อนแสงว่ะพี่มานา
ฮะเออ เออย้อนแสง
สะท้อนแสงไหมครับ
ได้ได้แล้วได้แล้วสวยแล้วโอ้เยี่ยม
โอ้โหเช้านี้ครับผม
เรียบร้อยนะพี่แม่มามีอีกไหมมีอีกไหม
โอ้อร่อยอร่อยนะครับ
พอพอให้เลย
ขอบคุณมากครับแม่
หมดแล้วพี่วันเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่ะกินนมเร็วกินนมไหม
นมกันเลย
อ่ะกินนมไหม
กินนมก่อนกินนมกัน
มีใครจะป้อนอาหารน้องเพชรพันล้านอีกไหมเอ
อยากดูว่านม่เขา
เดี๋ยว
ย
กินยังไง
กินนมก่อนอ่ะนมมาเร็วเร็ว
สาธุ น่ารักน่ารัก
โอ้โหครับผม โอ้เอฟซีเหมาตะกร้า
ห้าร้อยก็ ห้าร้อยก็สิบสิบอาตะก้าเลย
เหมาให้น้องเพชรพันล้านนะฮะ
ห้าครับผม
อ่าไปแล้วพี่วันนี่
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อ่าของพี่วันเอาของลูกสาวผมแล้วน้องขวัญเรือน
คนเรือนครับขอบคุณครับห้าสิบ
ห้าสิบอ่าขวัญเรือน
ห้าสิบ
พี่บาลีพี่แมมพี่แมม
แหมน่าทำไฮไลท์เอาลืมเองก็ไม่เตือนครับอ่ะ
แล้วของแม่แม่มีล่ะ
เอา
แม่แม่อีกห้าสิบ
ห้าสิบครับผมอ่ะ
อืม
อ่า
ของครูธดาใส่ไปแล้วใช่ไหมหนึ่งร้อยอ่า
ให้ไปแล้ว
ครบ
ครับให้ครบแล้วนะครับผมขอบคุณครับผมครับ
จ้า โอเค
เอาข้าวพอในเร็ว
อ๋อใส่สูตรนี้อยู่ในตะกร้าเลย
อ๋อพ่อ เอาละครับตอนนี้ไม่สนใจใครแล้วครับขอกินก่อนเนาะน้องเพชรขอกินก่อนนะครับ
เอาอีกไหมแม่เอาอีกไหมวันนี้วันนี้วันดีนะของเมื่อวานไม่เกี่ยวเอาไหมเอาเท่าไหร่
นี่ครับเช้านี้ฮะ
ผมจะประกาศเมื่อวานไม่เกี่ยวเมื่อวานของเมื่อวานเมื่อวานฉันไปห้าร้อยเอาใหม่วันนี้วันดี
เดี๋ยวแม่ป้อนกล้วยป้อนผลไม้ให้กับน้องเพชรนะฮะ
วันนี้วันมาฆะ อ้าวแม่สาวรสเอาของผมหมดแล้วเดี๋ยวมาเรื่อยๆ เออเราเป็นชุดอยู่แม่เอาเท่าไหร่หนึ่งร้อยสองร้อย
อ๋อเหมาอีกแล้วครับ
สองร้อยเลขสวยคนละชุดอ่า
แม่เหมาอีกแล้วฮะ เหมาให้น้องเพชรอีกแล้วฮะ
อ่าสองร้อยมา มาอีกสองร้อยเอาสาธุ
เทเลยเทเลย
เอาอีกสองร้อยคะแนน
สาธุเอาสาธุเอา
กินเจไม่กินนมเหรอ
เอาจ่ายตังค์ให้น้องให้น้องจับตังค์
หายไปแล้วเหรอ
อ่ะสองร้อยคะแนน
อ่ามาอีกสองร้อย
เออมา
โอ้
มาลูก
กินผลไม้ก่อนนมไม่ซีเรียส
อ๋อแม่ย่างอ่ะจังลูก
นะครับ อืมน่าสนุกเป็นการป้อนผลไม้ที่สนุกมากนะครับ
โอ้โห
จับได้
ตัวนี้ก็กินจับได้เหรอ
จับได้
อ่ะหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มหน่อยเร็ว
อ่าเอาตังค์เอาตังค์ให้น้องเพชรจับ
ถ่ายรูปแล้วส่งให้ด้วยนะหอมแก้มทางถ่ายรูปให้ด้วยตีเร็ว
เอามาถ่ายให้ถ่ายให้เอาหอม
อ่า
ถ่าย
แก้มหอม
เหลือสามตะกร้า
แล้วส่ง
แก้มก่อน
เหลือสามตะกร้า
ช้อปปี้ แค่แค่แค่คนละข้าง
อ่านี่ไปถ่ายอ่ะ
เอาละครับ
โทรศัพท์เฮียนี่อ่ะ
ใครมาก่อนได้เปรียบครับช่วงนี้ฮะ
ถ่ายได้ครับ
อ่าเหลือสามตะกร้าครับสามตะกร้า
โอ้ยมามา
อ่ะ
ใครจะเอาครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เหลือสามตะกร้านมนมเหลือสี่
จุ๊บ
หนูอาจักรจีอ่ะ
ขวด หมดแล้วหมดเลยนะครับ
เอาเอาใหม่เอาใหม่ยังไม่สวยอันหนึ่งสอง
สามตะกร้าสุดท้ายนมสี่ขวดสุดท้าย
จบ โอเค
โอ้โหหวงตัวอยากให้สาวหอม
ใครจะเอา
รูปหล่อหวงตัวอีก นั่นแน่
สามตะกร้าสุดท้าย
โอเค นะครับ
ไวตามิลสี่ขวดสุดท้ายนี่นะ
อ่ะตอนนี้ใครมาแต่เช้าได้เปรียบนะฮะเพราะว่าได้หอมแก้มน้องเพชรพันล้านด้วยนะฮะ
ได้ไปแล้วแฟนเอาของลงจากรถแล้วไปได้แล้วเจอกันค่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันพี่วันมาแล้วนะครับมาแล้วพี่วันมาแล
นี่ มับ มับ
พี่วัน้มาแล้ว
ว พี่วันมาหาน้องเพชรเล่
นี
ย
แม่เขา
เอฟ ซี จากอเมริกานะครับเดินทางมาถึงแล้วครับลงเครื่องมาบัดหมาดฮะ
อ่า
มาหอมแก้มน้องเพชรพันล้านโดยเฉพาะเลย
สาว
นะฮะ
อะไรเขินอ่ะกินก่อนเออไม่สนไม่เป็นไรกินก่อน
เอาตังค์ให้ยังตังค์ให้น้องเพชรยัง
กินก่อน
ตังค์ให้น้องเพชรจับเร็วจะถ่ายวิดีโอ
กินก่อนกินก่อนโอ้ยเขากินก่อน
โอ้ยขอบคุณมากแม่ขอบคุณครับเดี๋ยวของเราโอนนะ
เขินก็เขินอยู่นั่นแหละ
อ่า
ฝากไว้หน่อยอ๋อ
เขาฝากไว้ให้ มาตังมา
หนูหนูลื่นล้ม
ยินดีด้วยเจอพี่วันแล้ว
ได้แผลมา
สวัสดีแม่เร็ว
อ่า
เพชร
สวัสดีครับ
รับก่อนเร็วอะไรคือเขากินเพชร
กินอยู่กินอยู่เพชรบอก
เพชรรับก่อนรับก่อนรับ
นี่นี่
เพชรบอกกินอยู่
รับก่อนรับก่อนไม่ให้แล้วอ่ะ
รับตังค์ก่อนไหมเดี๋ยวรับตังค์ก่อน
รับ เออ
เออ
ครับ
จะกินอย่างเดียวเลยไม่
โอ้โห
กินอย่างเดียวเลยครับผมไม่สน
รับตังค์เลย ต้องรับตังค์ก่อนแล้วถึงกินสิน้องเพชร น้องเพชรบอกจะกินจะกินแล้วรับตังค์ก่อน
อืมรับตังก่อน
เออ อาสามตะกร้าสุดท้ายใครจะเอา นะครับสุดท้ายตรงนี้นะเดี๋ยวหมดแล้วก็เอาเอาใส่ใหม่
โอ้
คุณแม่เดินทางมาจากไหนนะครับ
<coughs> นมเหลือสี่ขวด อื
ใช่
มเพชรน่ารักนะครับ กิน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 
สุรินทร์นี่สุรินทร์นี่อำเภอใดจ้า
กิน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 
อำเภอใด
เราอยู่ท่าตูมหมู่บ้านช้างนะ
อ๋อหนูไปบ่อยเด้ หนูเข้าไปเที่ยว
ก็บ้านลุงศักดิ์นี่แหละ
หนูไปเที่ยวหลายรอบแล้วอ่ะหมู่บ้านช้างอ่ะ
นี่ฮะ
ป้าจำได้ไหมที่พาไอคิวไปสองรอบอ่ะ
อืม เออจำได้จำได้
แล้ว เฮเดเคยพาไปไหมฮะ
ใช่ใช่ไปด้วยกัน
อ๋อเฮเดก็เคยไปเหรอฮะ
ใช่ค่ะหมู่บ้านพ่อเนี่ยหนูเคย
อืม
เอ้าทำไมไม่เห็นบอกผมเลย
เข้าไปมันจะเป็น
จำไม่ได้
เป็นศูนย์หมู่บ้านแล้วมันมีอะไรนะแบบเตะบอลมีอะไรเงี้ยวาดรูปเห็นหมดเลยไปดูบ่อย
ละมันหลายคน อืม
ใช่ไหมใช่ใช่ที่นี่ใช่ไหม
อ๋อ
เราอยู่เดียวกัน
ท่าตูมอ่ะ
นั่งตรงแดดเลย ผิดทางละนั่งตรงแดด
แดดก็แดด ตอนนั้นเป็น
นี่ฮะ นี่ฮะวันนี้พ่อต้อยก็แต่งตัวรอรอต้อนรับทุกท่านที่มานะครับ มาเยี่ยมมาผูกแขนเพชรพันล้านได้นะครับ นี่
มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับใครประสงค์ยินดีด้วยคุณวานเนี่ยพี่วันได้มาแล้วพอป้อนอ่าน้องเพชรพี่วันได้มาเลย
นิ่งก่อนเพชรนิ่งก่อนนิ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งก่อนฟังพ่อก่อนฟังก่อนเพชรเพชรนิ่งก่อนไม่ไม่ไม่
อ่าฟังพ่อก่อนฟังพ่อก่อน
ยืนนิ่งๆดิ นิ่งก่อนนิ่งก่อน นิ่งก่อนเออนั่นแหละ เมื่อคืนไม่ค่อยได้นอนด้วยนอนไม่หลับ
อ๋อต่างที่ต่างทางเนาะ
ผมนอนนี่แหละเขาไม่แต่เขาไม่นอนวิ่งเฝ้าผมเนี่ยทั้งคืน อย่างนี้แหละเมื่อคืน
อืม
จะลุกดูอยู่ผมลุกไม่ลุกไม่ไหวเพราะเดินทางไกลผมเหนื่อยเมื่อคืน
กินเก่งกันนะเนี่ยเราเนี่ย
ผมไม่นอนทั้งวัน
แล้วเขาไปเล่นกับพ่อไทยใช้ยัง
ก็เข้าไปหาแล้วแม่เมื่อวาน
เข้าไปได้เล่นกันอยู่ใช่ไหม
เขาไปจับมือกันอยู่ เดี๋ยววันนี้น่าจะ
แล้วทำไมต้องเดินเร็วอย่างนี้ด้วยล่ะ
นี่ฮะ
เด็กเด็ก
พ่อต้อยมีตารางงานที่ไหนอีกไหมหลังจากหลังหลังจากนี้
นี่ครับ
มีตารางไปโชว์ตัวที่ไหนอีกไหมตารางงาน
โอ้วัน เก้ามีนาหนุ่มครับถึงจะไปของคุณพ่อสมศักดิ์อยู่ที่ กุดชุม
อำเภอ
บ้านใหม่
อ๋องานขึ้นบ้านใหม่ยโสธรกุดอำเภอกุดชุม
พอดีงานการกล้วยมันถอดไปหมดแล้ว
โอ้
ไม่ยอมจับโหคนรูปหล่อไม่ยอมจับ
ถอดออกหมดเลย
โอ้
จะเป็นเก้าสอง งานไปเรื่อยๆจะทำงานเรื่อยๆลืมงานหมดเลย
อืมตอนนี้ก็ก็ เออ
กล้วยหมดแล้ว
เออก็จะมีเฉพาะของของน้องเพชรพันล้าน
ก็จะเล่นเพชรแทนแล้วก็ฝึกฝนเพชรให้เก่งก่อน
อืม
น้องเพชรร้านถักเปียแล้วผมหัวน่ะ
หนูกี่ปีลูก เออ นี่แหละนี่ถ้าเพชรจริงๆแล้วก็จะตัวเท่านี้
นี่ครับพ่อต้อยบอกว่า ช่วงนี้ก็จะมีเฉพาะงานของเพชรพันล้านนะครับ ของการกล้วยโดนถอดไปหมดแล้วที่จองจองไว้นะ
คนหรือเปล่าเนี่ย
เอาบรรยากาศล่าสุดเช้านี้ เฮียเดกับ เอฟ ซี มาป้อนกล้วยพ่อพาย มาป้อนกล้วยเพชรพันล้านขออภัย
ปล่อย
พ่อพ่อต้อยก็จะวิ่งตามมาเห็นคลิปครั้งหนึ่งเขาวิ่งเข้าป่ากินกล้วยอะ
ถ้าถ้าอยู่บ้านเขาก็จะติด